Impermanent loss คืออะไร แล้วมันสำคัญยังไงในโลก DeFi เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Impermanent loss กันนะครับ ก็ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะรู้จักกับ Impermanent loss เนี่ย อยากจะแนะนำให้รู้จัก Liquidity Pool กับวิธีการคำนวณราคากันก่อน จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่มีการเล่าถึงว่า Liquidity Pool เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง กับ Pancake Swap เนี่ยทำงานยังไง ถ้าใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ ถ้าอธิบายกันแบบเร็วๆเนี่ย Liquidity Pool ก็คือที่ที่ให้เรามาจับคู่เหรียญแล้วก็ใส่เข้าไป ให้คนที่เข้ามาแลกเหรียญเนี่ยแลกออกไปได้ง่ายๆ หรือเป็นการสร้างสภาพคล่องให้กับการแลกเหรียญนั่นเอง แล้วคราวนี้เนี่ยราคาของเหรียญที่ทำการแลกเปลี่ยน มันคำนวณมาจากอะไร แล้วก็มันเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับ สมมุติว่าผมเป็นคนแรกที่วางคู่เหรียญนี้ไว้ในพูลผมเริ่มด้วยการใส่ 10 BNB คู่กับ 10,000 USDT ซึ่งนั่นหมายความว่าตอนนี้ราคา 1 BNB เนี่ยก็จะเท่ากับ 1,000 USDT และมูลค่าทั้งหมดของพูลนี้เนี่ยก็จะเท่ากับ 20,000 USDT อยู่มาวันหนึ่งก็มีคนนำ 1 BNB มาขายเพื่อได้เงิน 1,000 USDT ออกไปจากพูลของเรา ตอนนี้เนี่ยในพูลของเราทั้งหมดก็จะมี 11 BNB กับ 9,000 USDT แต่ให้ดูมูลค่าของมันนะครับว่าตอนนี้มูลค่าของพูลทั้งหมดเนี่ยก็จะเหลือแค่ 18,000 USDT เท่านั้นเอง และการแลกหรือการขายครั้งนี้เนี่ยก็จะมีผลทำให้ราคา 1 BNB ตอนนี้เนี่ยเราเท่ากับ 818.18 USDT เท่านั้นเอง ซึ่งแปลว่าถ้าคนถัดไปมาเทขายไปเรื่อยๆ ราคา BNB เนี่ยก็จะลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ ในทางกลับกัน เราเอา USDT มาซื้อเพื่อให้ได้ BNB กลับไป มันก็ยิ่งทำให้ราคาของ BNB เนี่ยสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น และจะทำให้มูลค่าของ Liquidity Pool ทั้งหมดเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งทำให้เห็นว่าราคาของเหรียญเนี่ยจะถูกกำหนดด้วยขนาดของพูลกับจำนวนคนที่เข้ามาแลกเปลี่ยนและก็ซื้อขายกัน ทุกคนก็อาจจะมีคำถามว่าแบบนี้ Pancake Swap หรือ Swap เจ้าอื่นๆเนี่ยราคาก็น่าจะแตกต่างกับกระดานเทรดอื่นๆสิทำไมราคามันยังดูใกล้เคียงกันอยู่ จริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนมันต่างกันครับ แต่มันมีคนที่เห็นช่องทางการทำกำไรพวกนี้อยู่เนี่ยว่า ถ้าราคามันต่างกันเมื่อไหร่ เขาก็จะรีบซื้อเหรียญจากอีกที่หนึ่งเนี่ยมาขายอีกที่หนึ่งเพื่อทำให้ราคามันใกล้เคียงกัน แล้วก็ได้กำไรจากตรงนี้ไป หรือเขาจะเรียกชื่อหนึ่งว่าการทำ arbitrage ซึ่งส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้พวกบอทในการทำ arbitrage เพราะว่า ราคาเวลามันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ หลังจากที่เราได้รู้จากการคำนวณราคาของพวก swap ต่างๆ แล้ว เรากลับมาดูกันดีกว่าว่า แล้ว impermanent loss เนี่ยมันคืออะไร ก็ถ้าแปลตรงตัวเนี่ย impermanent loss ก็คือการขาดทุนแบบชั่วคราว จากการผันผวนของราคาที่เราเอาคู่เหรียญมาจับคู่กันไว้ ตราบใดที่เรายังไม่เอาคู่เหรียญออกจาก pool เนี่ยมันก็ยังมีโอกาสกลับมาไม่ขาดทุน แต่เมื่อไหร่ที่ถ้าเราเอาคู่เหรียญออกจาก pool แล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็น permanent loss จริงๆ ถ้าราคาเหรียญมันต่างกันมากๆ แล้ว impermanent loss เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนาย A และนาย B ที่ต่างคนต่างมีเงิน 20,000 เท่าๆกัน โดยที่นาย A เนี่ยเอาเงิน 10 BNB ไปจับคู่กับเงิน 10,000 USDT เอาไปลงใน pool ซึ่งตอนนี้มูลค่าของ pool ที่นาย A เอาไปลง ก็จะมีมูลค่าเท่ากับ 20,000 USDT ซึ่งกลับมาที่นาย B นาย B เนี่ยเขาถือ 10 BNB กับ 10,000 USDT โดยที่ไม่ได้เอาไปลง pool อะไรใด ๆ เวลาผ่านไปก็มีคนเอา BNB เนี่ยมาขายเรื่อยๆ ขายเรื่อยๆ จนราคาเนี่ย BNB ตกไปเหลือ 1 BNB เท่ากับ 818 เหรียญ ซึ่งตอนนี้มูลค่าของนาย A พอไปดูใน liquidity pool จริงๆ แล้วเนี่ย ก็จะเหลือแค่ 18,000 USDT แต่มูลค่ากลับกันของนาย B เนี่ยที่ถือเหรียญไว้เฉยๆ ก็จะมีมูลค่าเท่ากับ 18,181.81 USDT ซึ่งกลายเป็นว่านาย A ที่ถือเงินไว้เฉยๆเนี่ยกลับมีเงินมากกว่านาย B ที่เอาคู่เหรียญไปจับคู่อยู่ใน liquidity pool และถ้ากลับกันมีคนแห่มาซื้อเหรียญ BNB เนี่ยจนราคาพุ่งขึ้นไปถึง 1 BNB เท่ากับ 1,222 USDT มูลค่าใน liquidity pool ของนาย A เนี่ยจาก 20,000 ก็จะขึ้นเป็น 22,000 แต่กลับกันนาย B เนี่ยที่ถือเหรียญเอาไว้เฉยๆเนี่ยมูลค่าทั้งหมดที่นาย B มีอยู่เนี่ยก็จะกลายเป็น 22,222 ซึ่งมากกว่านาย A อยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าราคาเหรียญจะขึ้นหรือจะลง คนที่เอาเหรียญวางไว้ใน liquidity pool ก็จะต้องเจอกับ impermanent loss นั่นเอง คราวนี้แล้วเราจะมีวิธีไหมไม่ให้มันเกิด impermanent loss เวลาที่เราเอาคู่เหรียญไปลงใน liquidity pool วิธีง่ายๆเลยก็คือเราต้องหาคู่เหรียญที่มีมูลค่าเท่ากันเสมอมาจับคู่กัน ซึ่งนั่นก็คือคู่เหรียญพวก stable coin นั่นเอง กับอีกวิธีหนึ่งถ้าเราเอา LP token ของเราเนี่ยไปฟาร์ม เราต้องมั่นใจว่า reward ที่เราได้นั้นนะมีมูลค่ามากกว่า impermanent loss ที่เราเสียไป ส่วนเรื่องวิธีการคำนวณ impermanent loss เนี่ยมันจะมีเว็บที่เอาไว้สำหรับคำนวณอยู่ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ โดยในตัวเว็บเนี่ยเขาจะคำนวณให้เราแบบง่ายๆ โดยการที่ให้เราใส่มูลค่าของคู่เหรียญเนี่ยในวันที่เราใส่เข้าไปใน pool แล้วก็จำลองว่าให้เราใส่ราคาของคู่เหรียญที่คิดว่าเราจะถอนออกมาจาก pool เขาจะคำนวณมาเป็นเปอร์เซ็นต์ของ impermanent loss ให้เราเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่อง impermanent loss ถ้าใครมีคำถามหรืออยากรู้เรื่องอะไรอีกสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ